سبحانك.
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิมตอน กินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมในช่วงของสารคดีกินดีมีคุณค่าค่ะ ท่านผู้ชมค่ะท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้เราทราบว่ามนุษย์นั้นสามารถที่จะทานอาหารไม่กี่คำก็เพียงพอที่จะทำให้ร่างกายมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ทำให้ร่างกายอ่อนแอด้วยนะคะ หากต้องการมากกว่านั้นก็ให้รับประทานแค่หนึ่งในสามของกระเพาะอาหาร ส่วนที่เว้นไว้สำหรับหนึ่งในสามนั่นก็คือน้ำ และอีกหนึ่งส่วนที่เหลือก็คือลมหายใจ วิธีนี้ก็จะได้ประโยชน์สูงสุดกับร่างกายค่ะ กินดีมีคุณค่าวันนี้เป็นเรื่องอะไรขอเชิญผู้ชมติดตามชมกันนะคะ
และพวกเจ้าจงบริโภคสิ่งอนุมัติที่ดีๆ จากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้า และพึงยำเกรงอัลลอฮ์ ผู้ซึ่งพวกเจ้าศรัทธาต่อพระองค์เถิด
بدأنا بسم الله وبالصلاة الله على رسول الله.
คุณประโยชน์ของมะระ ถ้าพูดถึงมะระทุกคนก็ต้องนึกถึงผักที่เป็นสีเขียว ผิวขรุขระรสชาติขมเหมือนยา ยากที่จะรับประทานเหมือนพืชผักสมุนไพรชนิดอื่น เพราะว่าสรรพคุณของมะระขี้นกไม่ธรรมดาเอาเสียเลย เราสามารถนำมาใช้เป็นยาได้ทุกส่วนตั้งแต่รากไปจนถึงผลเลยทีเดียว มะระมีส่วนช่วยควบคุมน้ำตาลในกระแสเลือดและลดน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน โรคเรื้อรังของคนไทยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คงหนีไม่พ้นโรคเบาหวาน เนื่องจากพฤติกรรมการบริโภคที่ไม่เหมาะสม เกิดการสะสมน้ำตาลในกระแสเลือดมากเกินกว่าที่อินซูลินจะกำจัดออกไปได้ จึงเป็นที่มาของโรคเบาหวาน ในมะระขี้นกมีสารตัวหนึ่งชื่อสารชาเรนตินในผลมะระขี้นกมีสรรพคุณลดน้ำตาลในกระแสเลือด นอกจากลดน้ำตาลในกระแสเลือดแล้ว สารชาเรนตินยังช่วยไปกระตุ้นการหลั่งอินซูลินจากตับอ่อนให้มากขึ้น เพื่อมาจัดการกับน้ำตาลที่สูงในกระแสเลือดอีกด้วย กระตุ้นเมตาบอลิซึมน้ำตาลทำให้น้ำตาลถูกเผาผลาญมากขึ้น ช่วยควบคุมให้น้ำตาลในกระแสเลือดคงที่ เหมาะสำหรับคนเป็นเบาหวานหรือผู้ที่ควบคุมน้ำหนัก มีหลายประเทศในแถบตะวันตกรวมถึงประเทศไทย ใช้ประโยชน์จากสรรพคุณของมะระโดยการนำเนื้อมะระหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปตากแห้ง จึงนำมาชงดื่ม โดยลดความขมของมะระลงด้วยการใส่ใบชาลงไป นิยมชงให้ผู้ป่วยเบาหวานดื่มแทนน้ำ นับเป็นการถนอมอาหารที่ดีและก็ได้ใช้ประโยชน์จากสรรพคุณของตัวมะระขี้นกได้ด้วยในขณะเดียวกัน สำหรับคนที่ไม่ชอบดื่มชา ต้องใจกล้าในการดื่มน้ำคั้นสดจากผลมะระขี้นก ด้วยกรรมวิธีในการทำน้ำคั้นจากมะระขี้นกก็ง่ายมาก เพียงแค่นำผลมะระสด ผ่าตรงกลางและขูดตรงกลางออกเป็นชิ้นเล็กๆ ใครมีเครื่องปั่นก็เอาใส่เครื่องปั่นได้เลย แต่ถ้าใครไม่มีก็เอามะระขี้นกที่หั่นไว้แล้วใส่ผ้าขาวบาง คั้นและกรองเอาน้ำมาดื่มสด ดื่มหลังจากอาหารเช้าหรือเย็น มะระขี้นกจะขึ้นชื่อเรื่องของความขมแทบทุกสายพันธุ์ แถมหน้าตาตะปุ่มตะป่ำไม่น่ารับประทาน แต่ถ้าเทียบกับประโยชน์ของมะระขี้นกแล้วต้องยอม เพื่อให้รับประทานง่ายขึ้น วิธีลดความขมของมะระขี้นกคือ เพียงแค่ใช้เกลือแกงสำหรับทำอาหารทั่วไปนำมาล้างคู่กับมะระขี้นก หรือถ้าหากจะนำมาต้มก็เติมเกลือแกงลงไปในน้ำต้ม สามารถลดความขมได้พอสมควร อาหารมีหลากหลายประเภทดังนั้นถือว่าไม่เป็นไรถ้าจะเริ่มรับประทานอาหารจากส่วนบนของอาหารหรือส่วนขอบของอาหารก่อน หลักฐานที่ยืนยันในเรื่องนี้ก็คือ หะดีษที่รายงานจากอัลบุคอรีและมุสลิม จากหะดีษของอานัสบินมาลิกกล่าวว่า ฉันเห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เลือกหามะระในจานอาหาร
ท่านผู้ชมคะ ท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้สั่งให้ประชาชาติของท่านรับประทานอาหารค่ำแม้เพียงเล็กน้อย มีหะดีษที่กล่าวถึงเรื่องของการละทิ้งอาหารมื้อค่ำว่าเป็นสิ่งต้องห้าม รายงานโดยติสมิเซียในหนังสืออันยามิและหนังสือสุนันของอิบนิมายะห์ แล้วก็มีคำกล่าวจากท่านอบูนาอีมว่าท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านไม่ให้นอนทันทีหลังรับประทานอาหาร และยังบอกอีกว่าเป็นอันตรายต่อหัวใจ ทำให้หัวใจทำงานหนัก ด้วยเหตุนี้นะคะท่านผู้ชม แพทย์ปัจจุบันจึงมักจะให้เดินเล็กน้อย หลังรับประทานอาหารค่ำ สักร้อยเก้าก็ยังดี ส่วนแพทย์มุสลิมก็แนะนำให้ละหมาดหลังจากทานอาหารค่ำ เพื่อให้อาหารเข้าไปส่วนที่ลึกที่สุดของกระเพาะ แล้วก็ทำให้ย่อยง่ายขึ้น แถมยังส่งผลดีต่อสุขภาพอีกด้วยนะคะ สัปดาห์หน้านะคะยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจกับช่วงกินดีมีคุณค่า อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่ง วันนี้ช่วงครัวฮาลาลนะคะ มีอาหารอร่อยๆมาฝากค่ะ
سبحانك.